ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ปิดฤดูกาลไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังพอมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นกันอย่างเช่นวันนี้ ฟุตบอลเยอรมันครับหรือว่าเดเบโพคาวคู่ชิง ซึ่งจะตัดสินความเป็นทริปเปิลแชมป์ของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับ ทีมของจุ๊บไฮเกตตอนนี้ความมั่นใจมาสูงมากหลังจากได้แชมป์บุนเดสลีกาแบบนอนมา ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนได้หลังจากปีแล้วพลาดนะครับ เหลือถ้วยเดเบโพคาว ซึ่งเป็นถ้วยซี่ที่ มองว่าไม่น่าพลาด นะครับ การเข้าชิงกับม้าขาวสตุ๊ตการ์ทของกุนซือบรูโน่ ลับบาเดียเนี่ย ผมดูว่าทีมของบรูโน่ ลับบาเดียจะตั้งใจซ้อมจะเก็บตัวจะวางแผนการเล่นมาดีขนาดไหนก็สู้บาเยิร์นไม่ได้ครับ ตัวผู้เล่นของบาเยิร์นตอนนี้ทุกคน ความมั่นใจสูงมาก ดูแล้วสตุ๊ตการ์ทรับไม่ไหว บาเยิร์นจะได้ทริปเปิลแชมป์และจะชนะสตุ๊ตการ์ทแบบสบายๆ ผมว่า สองถึงสามศูนย์ ครับ
สวัสดีครับผมหมอเมานะครับทันตแพทย์พิชัยปิตุวงศ์นะครับสำหรับฟุตบอล คู่ที่ต้องบอกว่าเป็นคู่เอกก่อนที่จะปิดฤดูกาลในฟุตบอลของเยอรมันเนี่ย ก็ต้องเรียกว่าเป็น เด เอฟ เบ โพคานะครับแล้วก็ สองแชมป์เรียบร้อยแล้วสำหรับบาเยิร์นมิวนิกของจุ๊บไฮเกตนะครับแชมป์บุนเดสลีกาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของฟุตบอล แล้วก็จุ๊บไฮเกตกับ นักฟุตบอลทุกคนอยากจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้าสามแชมป์นะครับนี่เป็นโอกาสเดียวที่ทางบาเยิร์นจะมีโอกาสได้สามแชมป์ที่เป็นแชมป์นะครับเป็นการสร้างสถิติใหม่แล้วก็ผู้เล่นยังอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรองก์ ริเวอรี่อาเยน ล็อบเบนนะครับหรือว่าศูนย์หน้าที่มีตัวเลือกทั้งมาริโอโกเมสหรือว่าบันซูคิดนะครับส่วนแนวรับกับแดนกลางแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับบาสเตียนชวายสไตเกอร์นะครับแล้วก็ยังมีผู้เล่นดีๆอยู่ในทีมเต็มไปหมดนะครับส่วนสตุตการ์ดของบรูโน่ ลาบาเดียนั้นแม้วันนี้เป็นรองเยอะมากนะครับมาตั้งรับรอสวนกลับแต่ดูแล้วรอดยากนะครับเพราะบาเยิร์นชั่วโมงนี้นี่ต้องบอกว่าของดีจริงๆนะครับคู่นี้ยืดเยื้อยังไงผมก็มองว่าไม่รอดสำหรับสตุตการ์ดครับยังไงก็บาเยิร์นของจุ๊บไฮเกตจะคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นรายการสุดท้ายส่งท้ายปีนี้ครับ
สวัสดีครับพบกับผมอ้วนเพลเมเกอร์อีกครั้งครับในช่วงของเจ็ดประจันบานนะครับวันนี้วันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายนนะครับก็ยังมีฟุตบอลให้ได้ติดตามลุ้นกันบ้างอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะเกมเดเบโพคาวหรือว่า เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศของเยอรมันนะครับเตะกันที่เบอร์ลินแล้วก็เป็นเกมที่เสือใต้นะครับบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสในการลุ้นทริปเปิลแชมป์นะครับในการพบกับทางด้านของม้าขาวสตุ๊ตการ์ทซึ่งถือว่าเป็นคู่ปรับนะครับร่วมแคว้นบาวาเรียนของพวกเขาเลยนะครับเกมนี้เชื่อว่าน่าเป็นเกมที่สนุกนะครับเล่นกันที่สนามบินกลางครับในเบอร์ลินเชื่อว่าบาเยิร์นซึ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์เพื่อเป็นเกียรติกับชุปไฮเกตนะครับก่อนที่ไฮเกตจะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้เนี่ยแม้ว่าจะส่งสำรองลงไปเล่นบ้างนะครับพวกเซอร์ดานชาคีรี่นะครับหรือว่าจะเป็นมาริโอโกเมสคาร์โลปิซาโร่ก็ยังเชื่อว่าบาเยิร์นยังเหนือกว่าสตุ๊ตการ์ทอยู่พอสมควรครับแล้วช่วงหลังนี้สตุ๊ตการ์ทเจอบาเยิร์นเมื่อไหร่ก็มักจะ เรียกว่าเสียท่ากับบาเยิร์นทุกครั้งจะเชื่อว่าเกมนี้บาเยิร์นซึ่งมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นสูงกว่านะครับแล้วก็ต้องการแชมป์รายการนี้ที่สุดเลยเนี่ยน่าจะชนะสตุ๊ตการ์ดไม่ยากครับแล้วสุดท้ายผมว่ายิงเยอะด้วยครับคู่นี้นะครับน่าจบด้วยสกอร์สูงๆเลยนะฮะบาเยิร์นจะถล่มสตุ๊ตการ์ดสัก สี่หนึ่ง ครับแล้วคว้าแชมป์เดเบโพคาได้สำเร็จครับ
สวัสดีครับเจะเป็นจำรานในนายได้กูรูกลับมาอยู่กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับฟุตบอลยุโรปส่วนใหญ่จะจบไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าค่ำคืนนี้ยังมีตกค้างอีกหนึ่งคู่นะเป็นเดเบโพคาวรอบชิงชนะเลิศนะครับบาเยิร์นมิวนิกดับเบิลแชมป์ของเยอรมันนะครับเจอกับสตุตการ์ดนะครับเกมนี้บาเยิร์นต้องลุ้นคว้าชัยชนะนะครับเพื่อคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นครั้งแรกนะครับเจอกับสตุตการ์ดซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบาเยิร์นซีซั่นนี้เนี่ยเล่นในบุนเดสลีกาถือว่าไร้เทียมทานมากนะครับเกมนี้บาเยิร์นน่าจะจัดเต็มนะครับเพราะว่าเป็นเกมอำลาของจุ๊บไฮเกสด้วยรวมทั้งอาจจะเป็นเกมอำลาของนักเตะหลายคนนะครับเนื่องจากว่าซีซั่นหน้าเนี่ยจะมีกุนซือคนใหม่เข้ามาก็ไม่รู้ว่ากุนซือคนใหม่จะเปลี่ยนแปลงทีมขนาดไหนเพราะฉะนั้นนัดนี้ คงจะต้องเล่นเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับซึ่งด้วยศักยภาพของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับไม่ว่าจะส่งใครลงสนามก็ตามก็ดีกว่าสตุตการ์ดอยู่แล้วนะครับแล้วเชื่อว่าบาเยิร์นน่าจะเอาชนะสตุตการ์ดไปได้ไม่ยากนะครับแล้วก็คงจะเป็นการชนะ ขาดลอยด้วยนะครับสองลูกขึ้นไป และที่สำคัญก็คือจะเป็นการชนะใน เก้าสิบ นาทีอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีนะครับทุกท่านนะฮะเจ็ดประจันบานวันนี้ผมแชมป์พุทธิคุณสุนทรนนท์ยังได้รับ เชิญหรือรับเกียรติอีกครั้งหนึ่ง ลักษณะเสียงอย่างนี้ครับไม่ได้มั่นใจตัวเองเลยนะฮะสองสัปดาห์สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์หงายเงิบไม่ใช่หงายแค่ในรายการนะครับผมบอกคุณผู้ชมไว้แค่นี้แต่ว่าวันนี้กลับมาใหม่นะฮะ เด เอฟ บี โพคารอบชิงนะครับสตุตการ์ดนะฮะม้าขาวเจอกับบาเยิร์น เจ้าของสองแชมป์แล้วก็คือแชมป์บุนเดสลีกากับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาถึงตรงนี้จุ๊บไฮเกสบอกไว้แล้วว่าบาเยิร์นนะครับยังไม่ถึงเวลาที่จะฉลองความสำเร็จเพราะฉะนั้นทีมเสือใต้บาเยิร์นเน้นเต็มที่แน่นอนศักยภาพเหนือกว่าโดยรวมทั้งหมดคงจะไม่ต้องไปพูดถึงตัวผู้เล่นหรืออะไรเลยนะฮะหลับตานึกภาพเอายังไงเสียบาเยิร์นก็แชมป์นะครับแต่ต้องไปดูใจสตุตการ์ดว่าจะดึงได้มากแค่ไหนจะทำได้ดีเท่าดอร์ทมุนด์เหมือนเกมรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือเปล่าแต่หากเทียบศักยภาพแล้วก็ต้องยอมรับว่าสตุตการ์ดเนี่ยต่ำกว่าบาเยิร์นมิวนิกอยู่แล้วนะครับต่ำกว่าทางด้านของดอร์ทมุนด์ด้วยซ้ำไป ชี้ชัดฮะ บาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ครับ
สวัสดีครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ในรอบชิงเดเอฟเอโพคากับสตุตการ์ดนะฮะสองถ้วยมาละเพราะฉะนั้นเสือใต้นะฉลองละเพลินงานนี้ต้องแบ่งให้เขาบ้างอย่าเอาสามถ้วยเลยมันไม่ดีนะครับวันนี้ลีหมิงเนี่ยเหมือนที่บอกละ นะชอบทีมรองมาสู้นะครับแต่ว่าเสือใต้เนี่ยอาจจะประมาทถ้าติดประมาทแพ้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น อยากแช่งให้มันได้แค่สองถ้วยพอนะครับแบ่งให้คนอื่นบ้างเหตุผลสั้นๆตามภาษาคนหัวใจอ่อนแอครับใจบางๆสวัสดีครับ
ช่วงเจ็ดประจันบาน